ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตวิธีการ bind off แบบ tubular หนึ่งคูณหนึ่ง ชิ้นงานออกมาจะไม่รั้งค่ะ แล้วก็ยืดหยุ่นมีสปริง สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็น knitting basic นะคะ knitting พื้นฐาน จะเป็นการ bind off ลายที่เราถักเป็นลายลูกฟูก หนึ่งคูณหนึ่ง เราจะปลดห่วงเป็นแบบ tubular นะคะ ตอนที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้น tubular cast on วิธีถักนะคะ ให้ตรงปลายตรงนี้มันไม่รั้ง ดูคลิปได้นะคะ รหัส KB068 ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ลายที่ถักตรงนี้จะเป็นการถักนิดหนึ่งเพอหนึ่ง เราจะเอาไปใช้ถักขอบเสื้อขอบแขนนะคะ หรือตรงที่เป็นคอเสื้อ เวลาเราจะเก็บงาน เราต้องการให้ข้างบนตรงนี้เหมือนกับข้างล่างตอนที่เราเริ่ม อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นเข็มปักคอสติชหรือเข็มเย็บไหมพรม เวลาเราปลดห่วงนะ นิ้วชี้เรากดตรงห่วงไว้ไม่ให้มันเลื่อนออกมา ลายนิดนะคะ จะคู่กับลายนิด ลายเพอจะคู่กับลายเพอ นิดเวลาเราปลดเราแทงขึ้นแบบนี้ เพอเราจะแทงลงแบบนี้ ห่วงที่หนึ่งเป็นห่วงนิด เราล็อกห่วงแรกก่อนนะคะ ห่วงที่หนึ่งคู่กับห่วงที่ ถ้านับแบบนี้เป็นห่วงที่สอง ห่วงที่หนึ่งเราเข้าแบบนี้นะคะ นิดไหมมันจะมาข้างหน้า ตอนนี้เราปลดห่วงแรกแล้ว ต่อไปเรามาดูห่วงเพอ ค่อยๆปลดค่อยๆดูนะคะ เพอจะคู่กับห่วงเพอ ห่วงเพอเวลาเราปลดเราปลดซ้ายไปขวา แล้วเอาหัวเข็มนะคะ เข้ามาตรงนี้ตรงกลาง แล้วบิดลงไป ไหมจะไปอยู่ข้างหลัง ไหมตอนที่เราเผื่อตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะปลด มันจะวนรอบชิ้นงานสองรอบครึ่ง ทีนี้เรามาเจอห่วงนิดคู่กับนิด ปลดห่วงนิดห่วงแรกปลดแบบนี้นะคะ ปลดแบบนี้แล้วขึ้นมา ไหมมันจะอยู่ข้างบน แล้วลายตัวนี้มันจะไม่บิด ต่อไปห่วงเพอ ดูเส้นตัวนี้นะ มันจะดึงให้ลายตัวนี้บิดออกมาด้านขวา ห่วงนิดค่ะ ดูมือเราค่อยๆทำตามนะคะ ไม่ยาก แต่เราต้องดูคู่มันให้ดี สังเกตไหมนะ นิดไหมจะมาข้างหน้า ถ้าเป็นเพอ ไหมจะไปข้างหลัง ปลดเพอ ดูตัวนี้นะ ต่อไปปลดห่วงนิด คู่กับนิด นิดคู่กับนิด เพอคู่กับเพอ ที่เราปลดอยู่เป็นลูกฟูกหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ต่อไปปลดเพอ อ้อมข้างหลัง ลายนี้เอาไปใช้ปลด ตัวแขนเสื้อก็สวยนะคะ แขนเสื้อคอเสื้อ แล้วมันจะไม่รั้ง ห่วงเพอ ห่วงนิด พอไปอย่างนี้เสร็จแล้วมันจะบิดข้อมือกลับ นิ้วนี้กดไหมไว้ ห่วงนิดค่ะ ทำให้ดูครบเลยโดยที่ไม่ตัดต่อนะคะ ห่วงเพอ ห่วงนิด จุดนี้มันจะไม่รั้ง ห่วงเพอ ห่วงนิด เวลาเราดูลาย ห่วงเพอมันจะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้ ถ้าห่วงนิดมันจะเป็นแบบนี้ ห่วงเพอจะอยู่ข้างล่าง นิดคู่นิดเพอคู่เพอค่ะ ห่วงเพอ อ้อมห่วงนิด ดูที่ไหมนะคะ ไหมมันมาจบที่นิด ต่อไปจะต้องเป็นห่วงเพอ ห่วงเพอมันจะอ้อมไปข้างหลัง ทีนี้ถ้าเราทำแล้วเราหยุดไว้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าห่วงต่อไปมันจะเป็นอะไร เราดูไหมค่ะ ไหมตอนนี้มันผ่านมาที่ห่วงเพอ ต่อไปมันต้องเริ่มที่ห่วงนิด มือกดไว้นะคะข้างหลัง ห่วงเพอ วิธีปลดห่วงแบบวงกลมเดี๋ยวเราตามดูนะคะ เวลาถักเป็นชิ้นงานวงกลมชิ้นงานใหญ่ค่ะ ก็จะเอาตัวนี้ค่ะไปดัดแปลง ส่วนตัวนี้เป็นการทดลองแรงมือ เราก็จะได้เป็น tubular cast on tubular bind off งานออกมาจะเป็นสปริง แล้วตรงนี้มันจะไม่รั้ง ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ อัลบั้มของ Knitting มือใหม่นะคะ จะอยู่ที่ Playlist ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ สามารถตามไปดูได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ